ผมจะไม่รอเวลาอีกต่อไปแล้ว พอแม่ทัพเข้านั่งในประลัมพิธี ผมจะกดปุ่มทันที พันโทเหงียนวันมินพูด พลางชำเลืองดูเหตุการณ์เบื้องหน้าอย่างชนิดไม่ยอมกระพริบ ขณะนั้นเอง รถของเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชสี่คัน ก็วิ่งพรวดเข้าหารถเก๋งคันที่ยอดเสนาธิการจากเวียดนามเหนือจอดดูเหตุการณ์อยู่ เอ๊ะ รถขยะมาทำไมตั้งสี่คัน พันโทเหงียนวันมิน ซึ่งเงยหน้าขึ้นมองเห็นความผิดปกติของรถขยะทั้งสี่คันเข้าพอดี ก็อุทานออกมาด้วยความแปลกใจ พร้อมกับเอื้อมมือจะไปสตาร์ทรถ แต่ทว่าไม่ทันการเสียแล้วเพราะรถขยะทั้งสี่คันซึ่งวิ่งตรงรี่เข้ามาเบรกเอียดในสภาพลายล้อมรถเก๋งจนไม่มีช่องที่พันโทเหงียนวันมินจะขับรถทะลวงออกไปได้ คนเก็บขยะที่นั่งยั่วเยียอยู่บนรถขยะกระโดดลงมาพึบพับ โดยมีปืน เอฟ สิบหก ซึ่งซ่อนอยู่ในรถติดมือลงมาด้วยทุกคน ยอดเสนาธิการจากเวียดนามเหนือ เริ่มรู้สึกตัวโดยสัญชาตญาณ เขาหันไปตบเปรี้ยงที่ใบหน้าของเหมยฟาน พลางคำรามออกมาด้วยท่าทางโกรธจัด อีงูเห่า มึงหลอกกูมาติดกับ แต่ไอ้แม่ทัพภาคที่สี่ก็ไม่มีวันจะรอดจากฝีมือกูไปได้ ในขณะที่สบถด่าออกมา พันโทเหงียนบันมินก็ใช้นิ้วชี้กระแทกปุ่มบนตัวเครื่องวิทยุแรงๆ โดยหวังจะส่งคลื่นวิทยุไปจุดชนวนระเบิดเวลาในตัวนาฬิกาแขวนให้ทำงานในฉับพลัน เพราะมองเห็นร่างแม่ทัพภาคที่สี่เดินเข้าไปนั่งบนเก้าอี้ในอาคารประลัมพิธีพอดิบพอดี แต่ปรากฏว่าเงียบชีไม่มีเสียงระเบิดบังเกิดขึ้นตามที่คาดเอาไว้ พันโทเหงียนบันมินใจหายวาบ นิ้วชี้กระแทกปุ่มบนตัวเครื่องวิทยุต่อไปอีกอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ ชายฉกรรจ์ในเครื่องแบบคนเก็บขยะซึ่งลายล้อมอยู่รอบๆรถเก๋ง ใช้ผ่านท้ายปืนกระแทกกระจกด้านหน้าและด้านข้างแตกกระจาย จากนั้นปากลำกล้องหลายกระบอกก็จ่อพรวดเข้าไปที่ร่างของพันโทเหงียนบันมิน โดยมีเสียงสำทับจากปากชายฉกรรจ์ซึ่งมีลักษณะท่าทางเป็นหัวหน้าด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ยกมือขึ้น อย่าขัดขืนเป็นอันขาด ขณะเดียวกัน ชายฉกรรจ์ที่ลายล้อมอยู่โดยรอบก็เอื้อมมือผ่านช่องกระจกที่แตกยับลงไปกดล็อกเปิดประตูรถออก แล้วลากผู้พันเหงียนวันมินกับเหมยฟานลงอย่างไม่ปราณีปลาใส บัดดลนั้นเอง รถเก๋งอเมริกันสีดำก็แล่นพรวดเข้ามาณบริเวณดังกล่าว แล้วจอดเอียด พร้อมๆกับที่ประตูรถด้านหลังเปิดผางออก ชายฉกรรจ์ในชุดคนขนขยะ ผ่านร่างพันโทเหงียนบันมินและเหมยฟาน ซึ่งขณะนี้ถูกสวมกุญแจมือเรียบร้อยแล้วขึ้นรถ ประตูปิดปังพร้อมๆกับที่รถพุ่งทะยานออกจากที่เกิดเหตุ แทบว่าคนที่อยู่ณบริเวณดังกล่าวไม่ทันมองเห็นเหตุการณ์ด้วยซ้ำไป แม่ทัพภาคที่สี่ ยังคงนั่งด้วยความใจเย็นอยู่ในอาคารประลำ ถึงแม้บางครั้งจะลอบส่งสายตาขึ้นไปมองนาฬิกาแขวนบนผนังด้วยสีหน้าไม่สบายใจอยู่ก็ตาม ห่างจากเหตุการณ์ดังกล่าวเพียงหนึ่งอาทิตย์ ภายในห้องทำงานของนายกรัฐมนตรี ซึ่งอยู่ห่างจากบริเวณเกิดเหตุเกือบพันกิโลเมตร พลโทณรงค์อัศวราชนั่งสนทนากับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยสีหน้าแจ่มใสเป็นพิเศษ แผนการบุกโจมตีฐานปฏิบัติการผู้ก่อการร้ายภาคใต้ณบริเวณเขาช่องช้าง เป็นผลสำเร็จ เนื่องจากยาฉีดของ ซี ไอ เอ ที่ส่งให้เหมยยินทางนกพิราบสื่อสาร ฉีดทหารหน่วยจู่โจมพิเศษทุกคน เพราะยาดังกล่าวบังคับสมองให้ทหารหน่วยจู่โจมพิเศษสารภาพแผนการที่ ซี ไอ เอ มอบให้แก่ผกคออกไปตามความเป็นจริง แต่ทหารหน่วยจู่โจมพิเศษ หารู้ตัวไม่ว่า แผนการดังกล่าวเป็นแผนการลวงที่หน่วยเหนือจงใจให้ทหารทุกคนสารภาพแก่ข้าศึก การทำลายคลังแสงสองดอททำให้เราได้กุญแจรหัสของหน่วยสืบราชการลับเวียดนามเหนือโดยบังเอิญ จากนั้น ซี ไอ เอ ก็ปลอมคำสั่งโงเวียนเกียบส่งให้พันโทเหงียนบันมินโดยมอบไปกับเหมยฟาน และในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่สื่อสารของเราก็ได้ติดตั้งเครื่องส่งคลื่นสัญญาณติดตัวไปกับทหารหน่วยจู่โจมพิเศษบางคน จนเราสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของผู้ที่โดนจับอยู่ในค่ายผกคได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด พลโทณรงค์อัศวราช อดีตเจ้ากรมการข่าว อธิบายแผนการที่ผ่านมาอย่างยืดยาว แล้วแผนสังหารแม่ทัพหารล่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีย้อนถามด้วยความสนใจ ทหารของเราแกะรอยพันโทเหงียนวันมินอยู่แล้ว เราจะแจงเปลี่ยนแปลงนาฬิการะเบิดที่พวกมันลอบเอาไปติดตั้งในประลัมพิธี แล้วจะแจงถอดชนวนออกก่อนเวลาที่ท่านแม่ทัพจะเดินทางไปถึงไม่กี่นาที พลโทณรงค์อัศวราช อธิบายแผนการดักหลังพันโทเหงียนบันมินโดยละเอียด พันเอกสาโรจน์ลบบำรุงนำกำลังทหารเข้ายึดค่ายห้าศูนย์แปดได้เป็นผลสำเร็จ และได้ช่วยให้ทหารหน่วยจู่โจมที่โดนจับเป็นเชลยกลับมาเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ทหารหน่วยจู่โจมที่โดนเหมยยินฉีดยา ได้รับการรักษาจาก ซี อี อี จนจิตใจกลับคืนสู่สภาพเดิมเรียบร้อยแล้วครับ ท่านนายกรัฐมนตรีถอนหายใจด้วยความโล่งอก ที่แผนจารกรรมสอนจารกรรม ซึ่งดำเนินมานับเป็นเวลาปีๆได้เสร็จสิ้นลงสมกับเป้าหมายที่ทางราชการตั้งเอาไว้ทุกประการ เหมยยินเหมยฟานเหมยลี่ ถูกส่งไปสหรัฐ ส่วนร้อยเอกยุทธนาอำนวยพร นายทหารสรรพวุธที่เราส่งไปในค่ายห้าศูนย์แปดเพื่อเป็นไส้ศึก ซี ไอ เอ ให้การสนับสนุนไปเข้าโรงเรียนการสร้างขีปนาวุธ สำหรับเรือเอกศักดิ์ชัยและเรือเอกพงศธร ทางกองทัพเรือส่งเข้าอบรมคอร์สทำลายใต้น้ำและจู่โจม เอส บี เอส หรือ Special Boat Squadron เรียบร้อยแล้วครับ พลโทณรงค์อัศวราช รายงานถึงบำเหน็จการตอบแทนจากหน่วยเหนือ ที่มอบให้แก่นายทหารจู่โจมทุกคนด้วยน้ำเสียงแจ่มใส สงครามจารกรรมและสงครามก่อวินาศกรรม ไม่จำเป็นต้องมีพระเอกและนางเอกเสมอไป เพราะนี่คือเรื่องจริงลับสุดยอดที่ถูกเปิดเผยออกมาจากแฟ้มราชการลับ และแล้ว เพชฌฆาตจากฮานอย หรือถล่มเขาช่องช้าง หรือเหนือจารกรรมภาคสอง ก็จบบทสุดท้ายลงในบัดดล จบตอนที่ สี่สิบเจ็ด อวสานเรื่องเพชฌฆาตจากฮานอย หรืออีกชื่อหนึ่งซึ่งสยุมภูทศพลตั้งคือถล่มเขาช่องช้าง หรือเรื่องเหนือจารกรรมภาคสองแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังเรื่องต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ